สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นตอนพิเศษนะ สั้นๆ ก็พอดีมีคนมาถามกี้ว่าห้องน้ำพระมหากษัตริย์อะห้องส้วมมันอยู่ไหน กี้ตอบไปแล้วแหละนะคะแต่กี้คิดว่าเขาอาจจะหาลำบากหน่อยเพราะคลิปมันยาวนะคะ แล้วกี้ก็อาจจะไม่ได้ชี้เฉพาะ คือไม่ได้แบบเน้นๆมาก แต่คลิปนี้จะเน้นๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตอนนี้กี้อยู่บนพระที่นั่งบรรยงรัตนาถูกไหมอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ก็คือมาทางท้ายพระที่นั่งอ่ะก็เนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าเรามาบนพระที่นั่งใช่ไหมขึ้นมาบนพระที่นั่งปุ๊บเนี่ยก็ให้เดินมามุมนี้เลยนะคะ มันจะมีบันไดทางลงตรงนี้ด้วย เนี่ยบันไดทางลงตรงนี้นะคะ ทุกคนพอเดินออกไปปุ๊บเสร็จก็จะไปถึงห้อง shower ไอแอ่งใหญ่คือห้อง shower ส่วนไอแอ่งเล็กอ่ะคือพระบังคนหรือว่าห้องส้วมของพระมหากษัตริย์ โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวกี้ขยับก่อน ทุกคนเห็นไหมคะ คืออันนั้นอันเล็กอันนั้นอ่ะห้องส้วม ส่วนอันนี้ห้อง shower นะคะ อยู่ข้างๆพระที่นั่งบรรยง เคลียร์นะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะถ่ายให้เห็นด้านหน้าด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ลงบันไดปุ๊บใช่ไหมคะ ลงบันไดจากพระที่นั่งไปปุ๊บ ถึงทันที อันเล็กพระบังคนส้วมพระมหากษัตริย์ ส่วนอันใหญ่เป็น shower นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นประตูชลชาติทวารสาคร โอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ